สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับผมคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเอาชีวิตรอดในป่าโดยที่จะมีแค่มีดคนละเล่ม ผ้ายางสำหรับ กาง หลังคานะครับผม กันฝนกันอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ที่นอน นะครับแล้วก็เครื่องครัวพวกหม้อจาน แล้วก็มีด ทำครัวนะครับผมจะมีแค่นี้จะไม่มีอาหารอย่างอื่น นะครับผมส่วนอาหารเนี่ยเราจะหาจากในบริเวณนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านร้างกลางป่าลึกนะครับผม ที่ผมเคยมาทำที่พักไว้แล้วนะครับผมกับน้องปฏิพัฒน์นะครับผมวันนี้ผมก็มากัน2คนนะครับผม ก็มากับผมแล้วก็น้องปฏิพัฒน์นะครับผม เราจะมาดูกันว่า1วันกับ1คืนของผมเนี่ย จะอยู่ได้ไหมจะอยู่รอดไหมนะครับผมเนี่ยครับคุณผู้ชมอุปกรณ์ของเราที่ผมได้กล่าวไว้นะครับผมก็มีหม้อ ปิ่นโตนะฮะ ช้อน2มีดทำครัว1จาน1พยางแบบนี้ก็2ผืนนะฮะ ส่วนในกระเป๋านี้ก็จะเป็นพวก ที่นอนนะครับพวกเปลพวกเนี้ยนะครับผมอันนี้ก็ถุงเปล่า อันนี้ก็เป็นที่นอนของปฏิพัฒน์นะครับผม แล้วก็มีด ประมาณนี้คนละเล่มนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะออกไปหาอาหารกันเลยนะครับผมว่าบริเวณเนี้ย มันจะมีอะไรให้กินบ้างนะครับผม ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราได้ เดินมาเจอหน่อไม้หนึ่งหน่อแล้วนะครับผม ยังไม่รู้ว่าเราจะกินยังไงแต่คาดว่าน่าจะต้มกินนะครับผม กินเปล่าๆอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวน้องปฏิพัฒน์เขาจะเข้าไปตัดนะครับ ครับผมคุณผู้ชม อาหารที่เราหาได้วันนี้ก็ มี หน่อไม้2หน่อ นะครับผม สงสัย ผมกับน้องปฏิพัฒน์เนี่ย คงจะต้องกลับไป ตัดเต่าลังเพื่อจะเอา แกนมันมาต้มกินแล้วล่ะครับเพราะว่าหาอะไรกินไม่ได้เลยที่ ในบริเวณนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมหน่อไม้สองหน่อรู้เรื่อง สรุปเราต้องเอา หน่อเต่าแกนเต่าลังไปต้มกิน นะครับผม เพราะว่าหน่อไม้คง ไม่ไหวนะฮะน้องปฏิพัฒน์เขาก็ตัดอยู่นะฮะตอนนี้ นี่นะครับคุณผู้ชม หน่อเต่าลัง2หน่อนะครับผมแล้วก็หน่อไม้อีก2หน่อ ซึ่งเราก็คงจะต้องต้มกินนะฮะ ขนุนก็มีนะครับแต่ว่าขนุนมัน ยังไม่สุกนะครับไม่รู้จะกินยังไง มะพร้าวก็ใต้ต้นเนี่ยผมก็เดินหาหมดแล้วนะครับผมว่า มันไม่มีต้นที่ไอ้ลูกที่ ตกลงมา และยังดีอยู่มีแต่ <coughs> กระรอกอะแทะหมดเลยทะลุหมดเลยนะฮะถ้าจะให้ขึ้นต้องใช้แรงแล้วก็ต้องใช้พลังงานเยอะนะฮะโอเคเรากลับที่พักกันเลยครับเดี๋ยวเราไปต้มเต่าลังกับหน่อไม้กินดีกว่า ครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้ก็กว่าจะเดินกลับมาถึงที่พักก็เป็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะฮะ 18 นาฬิกา 28 นาที เพราะว่าผมเดินขึ้นไปตามห้วยลำธารเล็กๆเนี่ย เพื่อจะหาผักหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น อาหารที่เราจะมา ประทังชีวิตใน มื้อนี้ก็ <laughs> ไม่เจอ ก็เท่าที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผม ก็มีหน่อไม้นะครับ แล้วก็ หน่อเต่าลังนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะทำต้มหน่อเต่าลังกินก่อน เพราะว่ารสชาติมันจะดีกว่าหน่อไม้นะครับผม ตอนนี้ผมกับน้องปฏิพันธ์ก็หิวมากๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ต้มเต่าลังกิน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ พักผ่อนกันแล้วนะฮะ เพราะตอนนี้ผมหิวมาก หิวจนหน้ามืดตาลายหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวน้องปฏิพันธ์เขาจะหั่น หน่อไม้เอาไว้นะครับผม เพื่อจะต้มหลังจากที่เรา กินหน่อไม่ใช่กินนั่นแหละกินหน่อเต่าหลังเสร็จนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเก็บค้างคืนไว้มันจะแก่นนะครับผม มันจะแข็งมันจะ กินไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะเสียรสชาติเราจะต้มทิ้งเอาไว้นะครับสักประมาณ3 ชั่วโมง ไม่งั้นมันจะขมเอาไว้กินพรุ่งนี้เช้านะฮะ ก็อาหารของเราก็ มีแค่ <laughs> หน่อเต่าลังกับหน่อไม้นะครับผม นี่ครับคุณผู้ชมต้มเต่าลังต้มหน่อเต่าลังของเราก็เสร็จแล้วนะครับน้ำเหลืองอร่ามเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเทใส่ ถ้วยแล้วก็กินกับน้องปฏิพัฒน์เหลืองเลยเห็นไหมคุณผู้ชม ท่าทางน่าจะอร่อยเฮ้ยถ้าไม่สุกนะคันเลยนะ
อืม
โอ้ยหกพอก่อนพอก่อนอย่าไปใส่เยอะ
ไงหกกับเจ็ดไง
หก โอเครู้เรื่อง โอเคเดี๋ยวผมจะรับประทานแล้วนะฮะบิสมิลลาห์โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะ ชิมให้ดูนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นไงผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับ
ออกมัน
น้ำมันจะ
ออกมัน
หวานนะครับ มันจะหวานไงดีคล้ายๆยอดมะพร้าวนะครับผม คล้ายๆแกนมะพร้าวเขาเรียกหน่อมะพร้าวป่ะนั่นแหละ
อืม อร่อย
มัน อัลฮัมดุลิลละห์ ไม่
<laughs>
เนี่ยคนจะขำในภาษาที่ผมพูดบางคำนะฮะเพราะ
อืม
คนที่นี่เขาไม่ชินกับคนมุสลิมมั้งประมาณนั้นนะฮะเพราะเขาฟังแล้วเขาจะแปลกหู อันนี้มันอร่อยจริงๆ
อืม
คุณผู้ชมมันอร่อยเพราะผมหิวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม แล้วผมมาต่อเลยเหรอ
ต้มค้างไว้
โอเค
ทำไมต้องใส่ฟืนหมดเนี่ย
รู้เรื่องคืนนี้หนาวแน่ๆคืนนี้ที่นี่บรรยากาศเย็นมากนะครับมาครั้งนี้ เย็นมาก ตอนที่ผมมาทำห้าง ที่นี่น้องกับน้องปฏิพันธ์ แล้วก็ผมแล้วก็น้องอะไรนะ
น้องบือ
น้องบือ
น้องวิลัส
น้องวิรัต
วิลัสอ๋อ
ชื่อเล่นชื่อบืออะไรคนอะไรไม่รู้ชื่อบือ
วาย
นะครับผม <laughs> มันไม่หนาวขนาดนี้นะครับแต่วันนี้หนาวมาก อย่างที่เนี่ยฝนมันแบบว่าตกปล่อยๆด้วยนะครับผมมันก็เลยหนาวแล้วก็วันนี้แดดไม่ร้อนนะฮะ แดดไม่ร้อนอากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากนะครับผม ใครที่อยากจะให้ผมเอาชีวิตรอดในป่าลึก แบบ โหดกว่านี้ผม ขอไลค์สัก 1,000 ไลค์นะฮะไม่เยอะนะครับผม แล้วผมจะทำคลิปเอาชีวิตรอด ที่สุดโหดกว่านี้นะครับผมอันนี้มัน สำหรับผมก็ยังถือว่าชิลๆเบสิกอยู่นะครับผม อย่างน้อยๆผมก็มีเต่าล้างกินน่ะบางทีผมก็ <laughs> จับปลาในห้วย ตัวเล็กๆอ่ะมากินอย่างเงี้ยผมเคยทำอยู่นะฮะแต่ว่าคลิปนั้นผมลบไปแล้วผมไม่ได้อัพโหลดลงเพราะว่า คลิปเสียนะครับไฟล์มันเสียไปบางไฟล์มันตัดต่อออกมาแล้วมันดูไม่รู้เรื่องนะครับผม
อธิบายในมันไม่ต้องอธิบายแล้ว
แล้วก็หมดแล้วนะครับผมคุณผู้ชมต้มหน่อเต่าลังนะครับผม อร่อย อร่อยจริงๆ ครับผมคุณผู้ชมหลังจากนี้เราก็จะผูกเปลนอนแล้วนะฮะบนห้างนี่แหละบนเขาเรียกว่าที่พักบนต้นไม้ คนส่วนใหญ่เขาเรียกว่าคนทั่วไปเขาเรียกว่าบนห้างนะฮะ ก็ที่นี่ก็อากาศเย็นมากลมแรงนะครับผมแล้วก็หนาวอย่างที่ผมบอกนะครับผม ก็อาหารในมื้อนี้ของเราก็นั่นแหละครับมีแต่ หน่อเต่าลังที่ผมกับน้องปฏิพันธ์ได้ต้มกินนะฮะ ก็มันไม่มีอะไรกินแล้วจริงๆนะครับผมตอนนี้ก็ มันก็ยังคลายหิวได้พอสมควรนะครับผม แต่ไม่รู้จะ ตกดึกคืนนี้จะเป็นยังไงนะว่าจะหิวขึ้นมาใหม่ แค่ไหน นะครับผม เดี๋ยวผมกับน้องปฏิพันธ์ก็จะผูกเปลนอนแล้วนะฮะพักผ่อนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม น้องปฏิพันธ์เขาจะผูกเปทางทิศตะวันตกของ ห้างส่วนผมก็ ผูกเปทางทิศตะวันออกของบนห้างนะฮะ ถัดลงไปก็จะเป็น กระไดหรือบันไดนะฮะ ที่พักของเราก็ค่อนข้างที่จะสูง จากพื้นเยอะเลยนะฮะ นี่ก็คงจะ หลับพักผ่อนแล้วนะฮะครับผมคุณผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจะต้อง ลาคุณผู้ชมกันเพียงเท่านี้ตอนนี้ก็อากาศ ลมอากาศก็เย็นลมก็แรงนะฮะ ไม่รู้ว่าดึกดึกฝนจะตกหรือเปล่า ราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม อากาศเช้านี้ก็หนาวนะครับผม เมื่อคืนหนาวหนักกว่านี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ฝนตกนิดเล็กน้อยนะครับผม เมื่อคืนก็ตกเล็กน้อยทั้งคืนเหมือนกันนะครับ ก็ตื่นมาพร้อมๆความหิวนะฮะวันนี้เช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ คงจะต้องต้มหน่อไม้กิน กับน้องปฏิพันธ์แล้วนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมกาแฟ1แก้วนะครับ คือถ้าผมไม่เอากาแฟมาเนี่ย ก็คงจะแย่นะครับผมอาจจะเดินกลับไม่ถึงก็ได้นะฮะเพราะว่าระยะทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม ก็ ยอมรับเลยว่าหิวมากๆบิสมิลลาห์ บรรยากาศตอนเช้าแบบนี้ใน สถานที่แบบนี้นะครับกินกาแฟตอนเช้ามันเป็น อะไรที่โคตรรู้สึกดีแล้วก็บรรยากาศให้เงี้ย กินกาแฟอร่อยมากนะครับผม นี่ครับคุณผู้ชม ต้มหน่อไม้เราเมื่อคืนนะฮะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้อง กินหน่อไม้
ประทังชีวิต
นอกจากกาแฟแล้วนะฮะเพราะ กินเพื่อเอาแรงนะครับผมไม่ท้องว่างนี่ครับคุณผู้ชมต้มหน่อไม้ของเรา ก็กินเพื่อประทังชีวิตนะฮะ แล้วก็กินเพื่อเอาแรงเดินกลับบ้านนะครับผมถ้าเดินช้าๆก็จะอยู่ราวๆ 3-4 ชั่วโมงแต่ถ้าเดินไวๆเนี่ย น่าจะอยู่ราวๆ2 ชั่วโมงแต่ถ้ากินแบบนี้ก็คงจะเดินไวๆไม่ไหวนะครับผม อัลฮัมดุลิลละห์ก็คนที่ชอบคลิปของผมก็ ฝากกดไลค์ชอบขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ฝากกดแชร์ ชอบมากๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจ Kon Dern Tang ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย